อาตมารู้สึกดีใจ ที่ เห็นศรัทธาญาติโยม มีความตั้งใจเด็ดเดี่ยว เราปฏิบัติมา ก็ได้สอนเรื่องอานาปานัสสติ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก ลมเข้าเราก็รู้ ลมออกเราก็รู้ ไม่มีลมแต่มีสติอยู่ เราก็รู้ จะเห็นได้ว่าผู้ปฏิบัตินี้ ทำจิตให้สงบได้ ดีเป็นอย่างยิ่ง และอีกอันหนึ่งต่อมาอาตมาลงไปหา หลวงพ่อวิริยัง ท่านบอกอาตมาว่า สอนให้มันเป็นแนวเดียวกัน หมายความว่าสอนในสาย หลวงปู่มั่น ให้บริกรรมพุทโธพุทโธ ไว้ในใจ จะเดินจะเหินหรือจะทำอะไรก็ให้ มีพุทโธอยู่ตลอด อาตมาก็กลับมาแล้วก็เลยมาเปลี่ยนวิธีสอนใหม่ ว่าให้นึกพุทโธพุทโธไว้ ปรากฏว่านึกพุทโธก็ได้ผลดีเหมือนเดิม ทั้งสองวิธีนี้ เราชำนาญวิธีไหนก็ให้ตั้งจิต กำหนดไว้ที่นั่น จะเอาอานาปานุสติหรือจะเอาพุทโธ เรียกว่าพุทธานุสติเนี่ย ก็ได้ จะเอาแบบไหนก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดเวเมภิกขเวอันตา พระพจิเตนะเสวิตบาโยจายังเอกามสุขันธิกานุโยโคทุโขเป็นต้น พระพุทธเจ้าว่าทางสองสาย เป็นทางตัน ปฏิบัติตามแล้วไม่ได้บรรลุมรรคผล เป็นทางตัน ไม่ได้บรรลุมรรคไม่รู้ผล หนึ่งคือกามสุขันธิกานุโยค สอง อัตตกิลมัฏฐานุโยค กามสังโยคก็คือ มัวเมาลุ่มหลงอยู่ในกามกิเลส ทำไปทำไปมันก็ไม่บรรลุมรรคผลได้เลย ไม่บรรลุมรรคผล มันจะคล้องจะติดอยู่ในวัฏสงสารนี่แหละ อีกอันหนึ่งคือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการทำให้ทรมานตน พระพุทธองค์ก็ได้ทำตามแล้วอย่างถึงที่สุดขนาด จับท้องถูกสันหลังจับสันหลังถูกท้อง ผอมเลย นั่นแหละไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทางสองสายนี้พระองค์ได้ทำมาแล้ว ได้ปฏิบัติตามมาแล้ว ไม่ใช่ทางตรัสรู้ แต่ว่าคนอินเดียเขาก็นิยมทำกัน พระองค์ได้ทำตามวิธีต่างๆทุกอย่าง จนเป็นที่แน่ใจแล้วทางนี้ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ได้ ยังหมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี้ ยังไม่พ้นจากวัฏสงสาร คือยังไม่เป็นพระโสดาบัน ไม่เป็นพระสกิทาคามี ไม่เป็นพระอนาคามี ไม่เป็นพระอรหันต์ สองวิธีนี้เป็นทางตัน ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ แต่อีกอันหนึ่งคือมัชฌิมาปฏิปทา ดำเนินไปตามทางสายกลาง เรียกว่ามรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะความเพียรพยายามชอบสัมมาสติตั้งสติมั่นชอบสัมมาสมาธิทำจิตของเราให้เป็นสมาธิ แปดสายนี้เราเอามาใช้ในการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติเหล่านี้เคย ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเจ้าส่วนนี้ สามารถหนีจากกองทุกข์ได้ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นชอบเห็นอะไร เห็นความเกิด เห็นความแก่ เห็นความเจ็บเห็นความตาย ความเกิดแก่เจ็บตายนี้ หมุนเวียนในวัฏสงสารอันนี้ ไม่พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าไม่พิจารณา ต้องพิจารณาให้เห็นชัด ให้เห็นชัดลงไปว่า ทางที่พระพุทธเจ้าสอนนี้เป็นทาง หนีจากกองทุกข์ได้จริง เบื่อหน่ายความเกิดเบื่อหน่ายความแก่เบื่อหน่ายความตายเบื่อหน่ายเห็นความเกิดความแก่ความตายนี้เป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ ถ้าได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ย่อมสามารถบรรลุมรรคผลได้ตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ถ้าเราทำถูกเราก็ได้ ให้พิจารณาดูซิว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นของมีประจำโลก เป็นของมีอยู่ในโลก ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันก็ตาม เราก็ยังมีทุกข์อยู่แต่ถ้าเราละได้ หรือเห็นชัดได้ รู้แจ้งความเป็นจริงเหล่านี้ได้ เห็นชัดจริงๆเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยินดี ในความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี้ เราจะเห็นชัดได้เลยว่า ใจของเรานี้บริสุทธิ์ ถ้าปฏิบัติตาม อริยมรรคมีองค์แปดนี่ ดูแต่อันแรกดูสิ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ เห็นแค่นี้แหละเห็นความเกิดความแก่ความคิดความตายนี่แหละ เห็นเท่านี้ ชัดเจนขึ้นมาในใจ วางความยึดมั่นถือมั่นได้ ถึงความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นการทำตามมรรคแปดนี้เป็นทาง หนีจากกองทุกข์ได้ไม่ใช่ทางตันเป็นทางที่เราปฏิบัติตามแล้วได้มรรคผล บรรลุเป็นพระอริยบุคคล หยุดการหมุนเวียนในวัฏสงสารนี้ แต่ถ้าเรายังไม่มีมรรคมีผล เราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่งี้แหละ เกิดมาชาติไหนก็พบทุกชาติ พบเห็นแต่การเกิดการแก่การเก็บการตายอยู่นี่ตลอดไม่ว่าผู้นั้นจะเกิดกี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันก็ตามถ้าไม่ได้บรรลุธรรม หรือไม่ได้ธรรมะในใจขึ้นมาการเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่จบเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีก มาชาติไหนก็เจอแต่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเห็นชัดเบื่อหน่ายคลายความยินดีแล้ว ย่อมทำจิตของเราให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ ไม่มาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายในวัฏฏะอันนี้อีกเข้าพระนิพพานไปเลย ถ้าได้โสดาบันตกกระแสพระนิพพาน พระพุทธเจ้าไม่ใช่โมฆะบุรุษถ้าเป็นพระอรหันต์นี่ ท่านว่าบุตรของเรา การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นอย่างนี้ ทุกข์มากกองทุกข์มากเห็นความแก่ความเจ็บความตายตลอดทำให้มันวางลงไปเลย มันไม่ยึดถืออะไรเลย ไม่ยึดถือรูปไม่ยึดถือเสียง ไม่ยึดถือกลิ่นไม่ยึดทุกอย่าง มันก็วางลงได้เนี่ย มีสัมมาสมาธิก่อนถ้ามีสัมมาสมาธิแล้ว เราก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ เพราะฉะนั้นการเราฝึกหัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้อาจได้ทำเนี่ยให้ได้มรรคได้ผลนั่นแหละ เราปฏิบัติไปทำไปเกิดความชำนิชำนาญตอนนี้ได้อยู่ได้สมาธิอยู่ ต่อไปเรากลับไปที่บ้านแล้วก็ไม่ทิ้ง ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ นี่แหละอันนี้เรียกว่าทางหนีจากกองทุกข์ ให้พิจารณากันดีๆสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ พูดง่ายความคิดชอบ คิดถูก คิดออกจากกาม คิดไม่พยาบาท คิดไม่เบียดเบียน ใจของคนมันคิดอะไรอ่ะ คิดทางกาม คิดไปหากาม กามกิเลสนะ เราควบคุมใจเราไม่ได้มันก็ไปตามนั้นแหละคิดไปทางกาม ให้เราสังเกตดูใจเรา มันไม่ติด มันไม่คิดไปอย่างนั้น มันวาง วางความยึดมั่นถือมั่นได้ ใจของบุคคลนั้นก็สบายขึ้น ถ้านี้จากกามได้ พยาบาท คือความคิดอาฆาตพยาบาทคนอื่นสัตว์อื่น ไม่มีในใจพระอริยบุคคล ไม่ว่าการไหนๆเวลาไหนๆก็ตาม จะไม่คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่นเลย คิดแล้วมันก็ชอบคิดไปแต่ถ้าเราภาวนาเป็นแล้วมันไม่ไป เรียกว่าได้ธรรมะแล้วมันไม่ไปมันไม่ไม่คิดพยาบาทปองร้ายใครเลยไม่คิดเบียดเบียน ไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น ถ้าเราทำได้ มีสติเห็นอยู่ตลอดเห็นความคิดของเราเองตลอดมันจะไปทางสามทางนี้ เราก็ต้องละเราก็ต้องหยุดเราก็ต้องเข้าสมาธิปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น จิตเราก็สบายขึ้น เราพิจารณาดูสิสองข้อสมาธิสัมมาสังกัปปะเราเห็นชัดได้เลยว่าเป็นทางพ้นทุกข์จริงๆที่ปลายสิปัตนะมฤคทายวัน พระพุทธเจ้าของเราแสดงธรรมมาจากกัปปวัตนสูตร ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ฟัง ปรากฏว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ มีพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ต่อมากับคนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบห้า พระองค์จึงเทศอนัตตลกนสูตร ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หมดทั้งห้าคน มันไม่ยากถ้าเราทำเป็น มันก็ไม่ยาก ถ้าเราทำไม่เป็นมันก็ยาก แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆมันต้องได้ผลแน่นอน อย่างที่ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายแหละอยู่บ้านก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งการปฏิบัติ สมาธิมันต้องดีขึ้น ผู้มีมรรคมีผลก็ใจสบายสงบเย็น ไม่วุ่นวี่วุ่นวาย ไม่กระสับกระส่าย อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อะไรจะเป็นไปยังไงก็ตาม เรามุ่งพระนิพพานอย่างเดียว เราไม่สนใจเรื่องอื่นอย่างอื่น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรก็ตาม ไม่ใส่ใจ ไม่เอามาไว้ในหัวใจเราเลย เราละเราวางแล้วเขาจะมาฆ่าเขาจะมาทำร้าย ให้ล้มให้ตายไป ก็ไม่เป็นไร ตายแล้วเข้าพระนิพพานเหมือนเดิม มีเรื่องนั้นเรื่องนี้วุ่นนี่วุ่นวาย มันก็เป็นการ ไม่ได้มีธรรมะในใจ ถ้ามีธรรมะในใจแล้วมันไม่วุ่นวายตายเป็นตายอย่างเป็นอย่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ท้อถอย ไม่หมุนกลับดำเนินไปทางหน้าตลอดผู้ที่ได้เป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเรียกว่าบุตรของเรา ถึงเราบางคนท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มที่ อันนี้ก็น่าสรรเสริญเพราะอะไรเพราะว่าทำไปแล้วจิตมันสงบสบาย สงบจน ละเอียดที่สุดเลย นี่แหละการฝึกหัดใจ ให้ครบองค์แปด มีสมาธิฐิสมาสังกัปปะเป็นต้น แต่เราทำตามได้แค่นี้แหละ สองข้อนี่ เราก็หลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ เราจะเห็นชัดเห็นจริงในเรื่องนี้ได้ยังไง ก็ต้องเข้าสมาธิให้เป็น เราแต่มุ่งเอาเอาสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องคิดให้ปล่อยวางได้ มันถึงจะได้ คิดว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา มันไม่หนีจากนี่หรอก มันไม่เที่ยงอะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงมีสัญญาไม่มีสัญญาก็ตามไม่เที่ยง กายก็ไม่เที่ยงใจก็ไม่เที่ยง ความเที่ยงมันไม่มี มันมีแต่ความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจนั่นแหละ ถ้าเรายังไม่ถึงอาจถึงธรรมนั่น เราก็ตกอยู่ในความไม่เที่ยงนั่นแหละ อยู่กับความไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้พิจารณา อย่าเอาสมถะอย่างเดียว วันไหนเข้าสมาธิเข้าสมาธิทุกวันใจสบายแล้วก็หยุดไม่ใช่เอาเพียงแค่นั้น เราต้องทำให้มันละเอียดขึ้นกว่านั้นอีก ละเอียดจนว่า สามารถปล่อยวางได้ คือให้พิจารณา พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงในใจ เห็นเป็นทุกข์ ทุกขาชาติพุทธปูนังเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป ให้เราเห็นชัดลงไปว่าสัตว์ก็ดีมนุษย์ก็ดี เทพพรหมเทวดาก็ดี ไม่เที่ยงทั้งนั้น ถ้ายังไม่ได้เป็นพระเจ้าบุคคล ก็ไปสอน ถ้าหัดสมาธิเนี่ย ถ้าหัดอย่างดีเต็มที่ปล่อยวางได้หมดสิ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายในเรื่องใดๆเลย วางหมดตามความยึดถือนะวางหมด ใจก็หลุดพ้นจากกองทุกข์ ตายแล้วก็ไปพระนิพพานเลย มีชีวิตอยู่ ก็มีความสุขทางใจ ส่วนทางกายไม่รู้อะไรมันอะไรของมันเนี่ย มันก็ลำบากของมันอยู่นั่นแหละ ให้พากันแก้ไข จะเอาทางกามหรือเอาทางอัตตกิลมัฏฐานุโยค สองอย่างนี้ไปไม่ได้ตัน ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้เลย พระพุทธเจ้าของเราทำมาเป็นตัวอย่างแล้ว วิธีปฏิบัติในที่นั่นก็เป็นอย่างนี้แหละในอินเดียนะ มีเจ้าลัทธิเยอะมาก พระพุทธเจ้าทดลองแล้วไม่เห็นทางพ้นทุกข์จึงได้มาเห็นถึงเมื่อสมัยเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบ พระองค์นั่งอยู่ใต้ต้นหว้า พวกสนมทั้งหลายก็พากันไป ดูการไถนาดูการทำนา กษัตริย์เด้ทำนา จิตของพระองค์เป็นไงมัน ก็รวมลงเป็นสมาธิเลย กำหนดลมหายใจเข้าออก จิตรวมลงเป็นสมาธิขึ้นมาเลย ขนาดเงาไม้นี่ เงาว่านี่ไม่ไม่ไปทางอื่นตั้งเที่ยงตรงอยู่ตลอด ขนาดเวลาบ่ายไปแล้วยังไม่ไปตามเขากลับมามาเห็นพวกสนมทั้งหลายเขากลับมาเห็นพระองค์นั่งอยู่ เขาก็คอยรักษาพอวางจากสมาธิอันนั้นแล้ว ใจก็สบาย ตอนนั้นอายุเจ็ดขวบนะ พระองค์ปฏิบัติก็เอานึกถึงอานาปานัสสติสมัยเป็นเด็ก กำหนด ลมหายใจเข้าออก ในที่สุด ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงทั้งสิ้น เห็นชัดลงไป อย่าไปยึดถือไว้ ให้ปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ วางความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ ไม่ให้มีความยึดมั่นถือมั่นในใจ ไม่ยึดไม่ติด ปล่อยวางได้ตลอด นี่แหละ คือความจริง ถ้าทำตามมรรคแปดได้ทั้งหมด โอ้โห เราก็ได้เป็นพระอรหันต์เลย ไม่ใช่หันซ้ายหันขวานะ อรหันต์คือใจบริสุทธิ์ ถ้าทำได้ตามนี้หมด ใจบริสุทธิ์เลย ทำไงใจจะไม่บริสุทธิ์ พอทำถูกต้องมันก็ต้องบริสุทธิ์ การปฏิบัติไม่มีอะไรมาก ขอให้ทำให้มันถูก มันถูกองค์มรรคเมื่อไหร่มันก็ดีขึ้นนั่นเอง อย่างเราฝึกไปฝึกไปสมาธิเกิดนั่นสัมมาสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เอามาพิจารณาตัวตนอันนี้พิจารณาธาตุขันธ์อันนี้ ให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของน่าเบื่อหน่าย เป็นการเวียนไปหาความทุกข์ เราปล่อยวาง ทำไมปล่อยวางปล่อยวางได้ถ้าหากว่าเรามีสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่เห็นชัดในอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าจิตเราสงบลงไป สมาธิเต็มที่ ก็สามารถพิจารณาตัวตนนี้ให้เห็นชัด จนปล่อยจนวางจนละความยึดมั่นถือมั่นได้ ข้อสำคัญเนี่ยให้เข้าใจไว้ว่า เราไม่ได้ปฏิบัติทางอื่น เราปฏิบัติในมรรคมีองค์แปดอยู่ โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย โลกนี้ไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไม่ว่าห้าพันปีนะ ห้าพันปีนี่ ศาสนาก็จะค่อยอ่อนลงอ่อนลง แต่ถ้าผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามอริยมรรค หนีจากกองทุกข์ได้เลย โลกก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย ถ้าพยายามทำไปให้ถูกต้อง ให้มีสติ เมื่อปฏิบัติถูกต้องแล้ว มันก็หลุดพ้นไปได้ เราจะเอาแต่ความสงบอย่างเดียว ต้องพิจารณาให้เป็น แยกแยะส่วนตัวตนอันนี้ ออกไปทีละส่วนละส่วนละส่วน สมมุติว่าเอาไส้ออกมา จากท้องนี่ ผ่าปุ๊บเข้าไปก็ดึงไส้ออกมา อีแร้งอีกามันยังไม่ได้กินหรอก มันก็น่าเกลียดแล้ว ให้ปฏิบัติไป อย่าท้อถอย เอามาถูกทางแล้ว เอาไม่ได้ไปผิดทาง เอามาเห็นธรรมแล้ว เห็นทางหลุดพ้นแล้ว เอาสิไปทางอื่นบ่ได้ ให้ตั้งใจปฏิบัติให้มันดี อย่าท้ออย่าถอย เพราะว่าเรามาทางถูกแล้ว พยายามทำทุกเวลา ให้มีสติอยู่ตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น ให้มีจิตเบิกบานอยู่ตลอด กระทบอารมณ์น้อยใหญ่ปล่อยวางได้ กระทบเรื่องต่างๆเรื่องคอขาดบาดตายก็ตาม ไม่หวั่นไหว ไม่ยึดไม่ถือ เป็นอะไรก็เป็น เราจะตายก็ให้มันตาย อะไรอะไรมันก็หนีหนีความตายไม่พ้นหรอก เป็นพระก็หนีความตายไม่ได้ เป็นพระอรหันต์แล้วยังหนีความตายไม่ได้ อะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะดับก็ดับ เรามุ่งเข้ามาที่จิตของเรา จิตของเรากระสับกระส่ายไหม วุ่นวี่วุ่นวายไหม เราต้องดูเข้าไป ดูที่จิตของเรานี่แหละ ให้มันเห็นชัด นี่คือความไม่เที่ยง นี่คือความเป็นทุกข์ นี่คือความเป็นอนัตตา เราจะเอาอะไรในโลกนี้ ถ้าเราละได้แล้วเราจะไปหลงอะไรอีก เราไม่หลง ไม่กลัว อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรจะเป็นให้มันเป็น ไม่หวั่นไหว จิตของพระอรหันต์ไม่หวั่นไหวนะคือสิ้นกิเลสนี่ ข้อสำคัญ อย่า รีรอในการปฏิบัติเพราะอายุของคนมันเปลี่ยนไป ในที่สุดก็ต้องตายอยู่แล้ว ก่อนที่จะถึงบทนั้นเราต้อง แก้ไขจิตใจของเราให้ละเอียดลงไปกว่านั้นอีก ให้เบาบางลงไปอีก ให้กิเลสถอยออกจากใจเรา ให้ใจเราเป็นผู้บริสุทธิ์ อะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น เราห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ให้แก่มันก็แก่ห้ามไม่เก็บมันก็เก็บ ห้ามไม่ให้ตายมันก็ตาย มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นความสำคัญที่จำเป็น ก็พิจารณาถึงความจริง คนเราหนีตายไม่พ้นสักคน คิดอยู่อย่างนี้ ใครจะอะไรยังไง ไม่ได้หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวเลย ตายก็ตายเป็นก็เป็น ถึงไงเราก็หนีจากความตายไม่ได้ ให้เห็นชัดลงไปอย่างนี้ในใจ ให้ใจของเรารู้แจ้งขึ้นมา วางความยึดมั่นถือมั่นละเอียดลงไป โอ้โหเรื่อง โทสะโมหะ ราคะตัณหานี่ มันหลายมาก กว่าจะทำมันออกจากใจได้ไม่ใช่ว่า ทำไงอยู่ก็ออกได้ ได้แล้วก็ต้องมีการ แก้ปัญหา ปัญหาเกิดขึ้นหรือเรื่องเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น เราต้องมีสติ ตายเป็นตายอย่างเป็นอย่าง ไม่ถอย จะอยู่ไงก็ตามไม่ถอย ต่อสู้อดทน มันก็ต้องพ้นจากกองทุกข์ได้ ไม่ว่า ท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม สามารถปฏิบัติธรรมได้หมดเลย สามารถบรรลุมรรคผลได้หมด ถ้าทำให้มันถูกตามมรรคแปด ถ้าไม่แวะไม่เวียนไม่ถอยกลับแล้วก็สู้ให้เด็ดขาด อะไรจะเกิดขึ้นมาในโลกนี้ มันไม่เท่ากับความตายหรอก เป็นพระอรหันต์ก็ตายเป็น ถึงเวลาตายมาแล้วมันแป๊บเดียว มันไม่มีมียืนยาวอะไรไป พอตายปุ๊บจิตออกจากร่างปั๊บก็หมดอ่ะ หมดหน้าที่แล้วไปตามบุญตามบาปตามความดีความชั่วที่เราทำไป กายนี้เขาเอาไปเผาทิ้ง อย่ามาไว้ที่บ้าน ไม่เผาก็ไม่ได้ ต้องเผาทิ้ง หรือเอาไปฝังเสีย เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นจึงให้สำคัญในใจว่า ความเกิดก็ดีความแก่ก็ดี ความเจ็บก็ตาม เป็นของไม่เที่ยง เราลงน้ำทะเลไม่ถูกขึ้นในทะเล กระทบไม่มีหรอก โลกธรรมแปด เหมือนเราลงไป น้ำทะเลน่ะ เราลงไปน้ำทะเล น้ำทะเลพัดเข้ามาเรื่อยๆมีคลื่นอยู่ตลอดเวลา คนเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นนินทาสรรเสริญ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราเป็นธรรมดา ความนินทาก็ดีความสรรเสริญก็ดี หลงไม่ได้ ไปหลงแล้ว โอ้โห เอาใหญ่เลยวันนี้ ให้พิจารณาบ่อยๆวางลงไปให้ละเอียด ให้เห็น ความวางปล่อยวางอยู่ตลอด เห็นชัด ถ้ามันวางลงได้ เราก็บรรลุธรรมได้ ถ้าวางไม่ได้ มันก็ต้องทุกข์อยู่ ให้เข้าใจตามนี้ อันนี้คนเก่า เทศก็เก่า แต่มันก็ดี เพราะว่าเทศอริยมรรคมีองค์แปด ห้าพันปีศาสนาจะหมดสิ้น แต่พระพุทธเจ้าว่าห้าพันปี อายุศาสนา จะสิ้นจะหมด พระองค์บอกว่า ถ้าผู้ใดมาปฏิบัติตามมรรคแปด โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย พระพุทธเจ้าพูดยังไงก็ต้องอย่างนั้นถูกต้องไม่มีผิดเลย ขอให้ทุกท่านทุกคน ต้องทำใจให้เป็นสมาธิ ให้พิจารณา เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อนัตตาเป็นไงอนัตตาคือไม่มีตัวตนที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาได้ ไม่ใช่พระนิพพานนะ ไม่ใช่อัตตาเป็นพระนิพพาน การทำตามนี่ คือเราเดินตามมรรคแล้ว ก็เข้าถึงผลได้ ถึงจะไม่มีใครมาพยากรณ์เราก็รู้แก่ใจของเราว่า เราวางได้ นี่แหละเป็นอย่างนี้ ขอให้เข้าใจตามนี้ทุกท่านทุกคน เอวัง